สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะใน topic ที่ว่า ใจเขาบอกให้รอ แต่ใจคุณบอกให้พอนะคะ มันจะเป็นอย่างไรกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกัน แต่ก่อนแรกเลยนะคะ ก็ต้องขอ แนะนำนะคะ เทียนหอมๆเทียนอาหรับนะคะ นำเสนอโดยแพนนี่เอง ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือตลับละ 100 บาทจาก 120 นะคะ 3 กระปุกโอนส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะ ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ หอมตลับนี้เป็นดีบุกนะคะ ออร์แกนิกนะ สามารถล้างแล้วก็นำมาใช้สอยใส่อะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการปรารถนานะคะ ถ้าใครสั่ง 3 กระปุกวันนี้แพนก็จะแถมตลับเปล่าให้จนกว่าตลับ เปล่าตรงเนี้ยจะหมดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตลับ 8 ตลับนะคะ ใครสั่งวันนี้เนี่ย 3 กระปุกแรกนี่ 3 กระปุกสั่งมาแพนแถมให้ ตลับสวยนะเนี่ย น่ารักนะ อุดหนุนกันหน่อยจ้า จะกลับบ้านแล้ว ขอค่ารถหน่อยเหมือนเดิมนะคะ โอเคไปละ น้ำปรุงเราก็มีนะคะ ไม่ใช่ไปปรุงอาหารนะ น้ำปรุงโบราณนะคะ จากหลวงพระบาง โอเคค่ะ ขอเช็คพลังงานหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนแรกอธิษฐานก่อน ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ เป็นเช่นใด เหมือนเดิมทุกครั้ง การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ มันเป็นดวงรวมนะคะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่จะมาตรงกับคุณซะทั้งหมด แล้วจะมาเขียนว่า ไม่ตรงอยู่ข้อเดียว ข้อนู้นข้อนี้ คุณอย่าพยายามยัดเยียดความตรงให้กับตัวเอง มันไม่ตรงก็คือมันไม่ตรงนะคะ ถ้ามันตรงมันก็คือตรง และก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เอาคำก็ แล้วแต่ไปนะคะ มันเป็นดวงรวม ที่มาดูแล้วตรงกันส่วนมาก บางคนก็ตรงทั้งหมด บางคนก็บางช่วงบางตอนนะคะ โอเค ต้องอธิบายให้เข้าใจกันก่อนนะคะ นี่นะคะ พลังงานของคุณน่าจะเป็นบุคคลที่อยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ ราศีกรกฎ ได้นะคะ คุณตอนนี้คุณกำลังเริ่มจะมี ความรู้สึกดีๆหรือเปล่าหรือว่าคุณรู้สึกมาดีตั้งนานแล้วแต่ว่าความรู้สึกตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแต่ก่อนนี้เนี่ย คุณก็เคยรู้สึกดีนั่นแหละแต่มันไม่มีอะไรมาให้คุณได้รู้สึกหรือได้เห็นเป็นอะไรที่ชัดเจน แต่ณตอนนี้วันนี้เลย มันเริ่มมีอะไรที่เริ่มเข้ามานะพลังงาน มันได้ปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่า นี่ไง Temperance มามันมีการปรับเปลี่ยนแล้ว จากที่ว่า มันคงไม่มีหวังแล้วแหละมันคงจะไม่อะไรต่อมีอะไรแต่ด้วยว่าเหตุการณ์ต่างๆทุกอย่างมันเปลี่ยนผันไปแล้วนะคะ แล้วในอนาคตตัวคุณเองคุณจะมีความมั่นคงมากๆในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะเป็นไปได้หมด แม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะหมดหวังไปแล้วหรือว่าไม่ได้คิดแล้วแล้วแต่เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอช่วงที่คุณไม่ได้คิดมันกลับจะชัดเจนขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะช่วงเวลาคุณอยากให้มันชัดเจนมันกลับไม่มีอะไรให้คุณได้แตะต้องได้สัมผัสได้ไม่มีเลย ตัวคุณเองอะนะเท่าที่ดูอะตัวคุณเองก็มีอีโก้นะคะ อันเนี้ยเป็นตัวคุณเลย มีอีโก้บางครั้งอยากพูดก็พูดบางครั้งไม่อยากพูดก็ไม่พูดชอบอยู่นิ่งๆคนเดียวเหมือนกัน เวลาพูดก็พูดน้ำไหลไฟดับเวลาไม่พูดก็เฉยๆอยู่ไปอย่างนั้นแหละ ก็คือมีมุมสงบของตัวเอง อยากใช้เวลาของตัวเองอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นน่ะ เขาออกจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากเขามีอะไรต้องคิดในหลายๆอย่างนะคะ ในชีวิตของเขาอ่ะมันมีมากมายเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคิดเรื่องอะไรบ้างแต่เท่าที่รู้อ่ะตอนนี้เขาก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันเนี่ย ถ้าเป็นในด้านการเงินเริ่มจะดีขึ้นด้านความสัมพันธ์ ก็เริ่มที่จะ มีอะไรมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะเริ่มที่จะมีความรู้สึก <laughs> แล้วก็ เขากับคุณมีความแตกต่างกันเขาอาจจะอยู่ในชาวธาตุ ดินมังกรกันพฤษภก็ได้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ดินเดี๋ยวกันนะดิน น้ำลมไฟมาหมดเลยนะ น่ะเขา เป็นคนที่มีสองบุคลิก เวลาที่ถ้าไม่มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะเขาก็จะไปเรื่อยๆนุ่มนวล อบอุ่นใครเห็นใครก็อยากอยู่ใกล้แต่เวลา เขามีเขาเรียกว่าไงด้านการทำงานที่มุ่งมั่นเนี่ยเขาก็จะตั้งใจเขาจะไม่มาเล่นหรือว่า จะทำเหยาะๆแย่ๆไม่เลยนะ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตมากๆนะคะโอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะล้างไพ่เพื่อดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันบ้างมันเป็นเช่นใดนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นเช่นใดคะ คุณกับเขาอ่ะเป็นคนที่รักความมั่นคงเหมือนกัน คุณก็รักความมั่นคงเขาก็รักความมั่นคง คุณกับเขามีการได้เริ่มต้น สิ่งใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตเป็นการปรับเปลี่ยนในระดับหนึ่งนะคะ เขามองคุณว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่บางครั้งน่ะความรู้สึกของเขาอ่ะ คุณเป็นคนดื้อเป็นคนที่ไม่ฟังอะไรใครเอาแต่ใจเป็นหลักเหมือนกัน แล้วก็ เป็นคนที่บางครั้งอ่ะ ถ้าอยากได้อะไรแล้วจะต้องได้ไม่รอคอย อะไรทั้งนั้นน่ะ คิดว่า ทุกอย่างถ้าจะได้มาจะต้องทำเอง ไม่รอคอยกาลเวลาหรืออะไรทั้งนั้นน่ะอยากได้คือต้องได้ แต่ของเขาเขากลับเป็นคนที่รู้จักการรอคอย พลังงานคุณกับเขามันแตกต่างกันมันจะเหมือนกันแค่ ตอนนี้มีอะไรเริ่มต้นใหม่ๆทั้งคู่แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนนิดนึงแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้จักการรอคอยใจเย็นๆ ไม่ได้รีบร้อนนะคะ เขาเนี่ย ตั้งกำแพงกับคุณน่ะ แล้วก็ตั้งกำแพงเพื่อปกป้องใจของตัวเขาเอง เพราะเขาต้องการที่จะยังไงอ่ะ อยากเป็นแบบเนี้ยก็ฉันเป็นคนแบบเนี้ยฉันไม่ไว้วางใจใครอ่ะและฉันก็ไม่เคยที่จะ ได้รับความรู้สึกดีๆจากใครเลยอ่ะแม้กระทั่งในอดีตมาจนถึงทุกวันนี้มันเลยทำให้ฉันต้อง ยังไงอ่ะ หมายถึงเขาอ่ะต้องปกป้องใจตัวเอง แล้วก็กลายเป็นคนที่ แพนิคอ่ะ ไม่ค่อยที่จะไว้วางใจใครง่ายๆออกแนวกลัวๆซะด้วยซ้ำมันเป็นเพราะว่าเมื่อในอดีตเนี่ยเขาก็เคยมีความสุขความสมบูรณ์ในชีวิตนั่นแหละ แต่พอ ไปถึงระยะหนึ่งแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดน่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาจนทำให้เขากลายเป็นคนที่เป็นแบบ ทุกวันนี้อยู่ด้วยความระมัดระวังอย่างมากๆอ่ะชีวิต มันตึงมากอ่ะมันไม่ได้ปล่อยวางเลยอ่ะ ตึง อย่างคุณเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นคุณจะเป็นคนแบบโอเคบางครั้งคุณจะเป็นคนใจร้อนก็จริงแต่คุณจะรู้จักว่า สิ่งไหนควรตึงเครียดสิ่งไหนควรปล่อย แต่บางครั้งไอ้การที่คุณใจร้อนหรืออะไรเนี่ยคิดว่ามันมีเหตุและผลของคุณนะว่าอะไรควรใจร้อนอะไรควรจะปล่อยวาง แต่ของเขาเป็นในลักษณะสุดโต่งอะ เวลาช้าก็ช้าแบบสุดๆเวลารีบรีบแต่ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าพอรีบแล้วมันไม่ถูกจังหวะแบบกับคุณน่ะมันต่างกันไง ตัวเขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่งรอบรู้ รู้ในทุกๆอย่าง รู้แม้กระทั่งจิตใจคนด้วยนะ เขารู้แม้กระทั่งว่าการที่คุณกับเขาเนี่ยมีการรู้จักกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นลักษณะเป็น ความรู้สึกที่เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกแบบนั้นนะ ก็คุยกันได้ในทุกๆเรื่อง แต่คุณอ่ะบางครั้งตัวคุณอ่ะก็มีมุมของคุณ คุณอยากทำอะไรที่คล้ายๆกับว่า อยู่นิ่งๆเฉยๆ แล้วก็ได้บุญบ้าง หรือมีการภาวนา หรือคุณเป็นคนที่ กำลังศึกษาเรื่องจิตวิญญาณหรือเปล่า หรือกำลังพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองหรือเปล่านะช่วงนี้เนี่ย คุณก็เลยไม่ค่อยได้เอาใจไปฝักใฝ่ในเรื่องของเขาสักเท่าไหร่นะคะ คุณจะดูแต่เรื่องของตัวเอง ต้องการเก็บเงินของตัวเอง อยากจะมีโครงการอะไรมีเงินเก็บมากมายเพื่อ วันข้างหน้าของตัวเอง เขาตอนนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะเขาเข้าไม่ถึงเลย คุณกับเขาเนี่ยมันมีความรู้สึกที่ชอบกันนะ ชอบกันแต่ก็คือ อาจจะยังไม่เคยพูด ว่าตอนนี้เราตกลงเป็นอะไรกัน แต่ต่างคนก็ต่างรู้อ่ะ เหมือนกับแบบเน้นการกระทำทั้งคู่ ทั้งคู่ก็ปากหนักไม่พูดเหมือนกัน คุณก็ไม่พูด ทั้งๆที่คุณก็รู้สึกกับเขา เขาก็ไม่พูด ทั้งๆที่เขาก็รู้สึกกับคุณ แต่ตอนนี้เขา มีความลังเลกับตัวคุณอะว่าบางครั้งเขาเข้าไม่ถึงคุณเลย แต่อย่างไรก็เถอะ ตัวคุณอะเป็นคนที่เขาคิดอยู่ เขาแอบคิดนะ แอบคิดอยู่ในใจว่า หากเขาอะไปขอโอกาสจากคุณอะเนี่ย ขอโอกาสจากคุณ คุณก็คงให้โอกาสกับเขา แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีอะว่าคุณอะ มีคนมาขอโอกาสแล้วกี่คนนอกจากเขา คล้ายๆกับคุณอะเป็นคนที่มีความที่โดดเด่นแล้วก็ ใครๆก็หมายปองเยอะ เขาก็กลัวว่าหนึ่งในนั้นน่ะก็คงจะเป็นเขา ที่จะไปขอความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณจะตอบรับมาหรือเปล่า แต่ในใจก็แอบคิดว่าคุณนั่นแหละก็คงจะตอบรับ คุณกับเขาเนี่ยต่างคนต่างก็เคยผิดหวังในเรื่องต่างๆกันมา อาจจะ ถึงขั้นเป็นแบบว่า จิตใจแย่เลยนะ Tower เนี่ยนะ เกิดขึ้นมาเนี่ย จิตใจต้องใช้ระยะเวลาในการเยียวยาค่อนข้างเยอะ แล้วช่วงที่คุณกับเขาได้มาเจอกันน่ะ มันก็เป็นในช่วงที่ว่าต่างคนต่างเยียวยากันได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ มันเป็นช่วงที่ดีที่ได้พบเจอกัน มันเริ่มมาจากการที่ไง เป็นเพื่อนกัน การที่ได้มาเจอกัน และแนวโน้มเนี่ยมันจะมีสิ่งมงคลเกิดขึ้นด้วย เดี๋ยวเราต้องมาดูว่ามันคืออะไร นี่ไง สิ่งมงคลที่จะเกิดขึ้นก็คือ ทั้งคู่อ่ะต่างเป็นคู่รักกัน พลังงานเป็นคู่รักกัน มีความรัก มีความชอบกัน คุณเป็น คนที่เขาคิดว่าเขามี passion กับคุณอ่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ type คุณอ่ะไปตรงกับเขามากนะ แต่เขาทำไม เขาไม่เคยที่จะแสดงออกให้คุณได้รับทราบเลยว่าคุณอ่ะไปตรงกับ type เขา หรือคุณนั่นแหละคือคนที่เขายังไง รอคอยหรือเปล่านะ คุณไม่เคยรู้เลย เพราะคุณเป็นคนที่ ไม่เพ้อฝัน ถ้าอยากให้ฉันรู้ต้องบอกกับฉันให้ชัดเจน ต้องมาพูดให้ฉันได้เข้าใจ ต้องผ่านการได้คบได้เรียนรู้ อยู่ๆจะมาพูดลอยๆแบบเนี้ย มันง่ายเกินไป มันสวกเกินไป มันเหมือนกับแบบ พอนึกจะชอบก็สรรเสริญพูดจาอะไรให้เข้าหู ใครๆก็พูดได้ แต่มันออกมาจากใจหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่ง พูดเพื่อหวังอะไรอะ หวังอยากจะได้ความสัมพันธ์อย่างเงี้ยเหรอ มันยังไม่ได้คบกันเลย จริงๆแล้วรู้จักตัวตนคุณมากน้อยขนาดไหนแล้ว คุณมีความรู้สึกแบบนั้น เพราะคุณคิดว่าคนคนนี้เนี่ย คนคนนี้น่ะ บางครั้งอ่ะ คุณแอบรู้นะว่า เขามีการที่ว่าเดินทางไปไหนตอนไหนก็จริง แต่ว่าเมื่อมีเวลาว่าง มันมีพลังงานบางอย่างที่คุณเข้าใจว่าเขาแอบส่องคุณมาโดยตลอด แต่ไม่ให้คุณได้รู้ ไม่เคยกดไลค์ ไม่เคยกดอะไรเลย แต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอะ โดยตลอดด้วยเช่นกัน คุณไม่เคยรู้เลยว่าคนคนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเขาคิดอะไรกับคุณกันแน่ เหมือนจะชอบ แต่พอคุยๆไปแล้ว ปาติ้งโหน่ง ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่บางครั้งก็คิดว่าไม่มีอะไร แต่บางครั้งก็มาหยอดให้เข้าใจว่ามีอะไร มันเป็นแบบนั้น แต่ในใจเขาเนี่ย เขามีความรู้สึกว่า เขาอยากพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น มากขึ้น ให้มันสมกับการที่เขาจะมามอบ หรือมาขอโอกาสจากคุณน่ะ ให้มันถึงแบบนั้นก่อน มันถึงจะสมศักดิ์ศรีกับใคร กับคุณ เพราะว่าคุณน่ะเป็นอะไรที่ เนี่ย มันดูดีซะขนาดเนี้ยนะ ก็กลัวผิดหวังเป็นธรรมดา เพราะว่าคุณเป็นอะไรที่ อยู่ในแสงไฟ แล้วมันมีอะไรที่สดใส มันมีออร่า ใครเห็นใครก็ชอบอย่างเงี้ย หนึ่งในนั้นก็คือเขาด้วย มันก็ต้องประหม่าเป็นธรรมดา กลัวไง กลัวว่าถ้ามาบอกแล้ว คุณจะปฏิเสธ และเขาก็ไม่รู้ว่าการปฏิเสธเนี่ย เขายังจะเข้าหน้าคุณติดไหม ยังสามารถเป็นคนในชีวิตคุณอยู่ได้อีกไหม ไม่ว่าจะเป็นในฐานะเพื่อน คนรู้ใจ หรือกัลยาณมิตรอะไรก็แล้วแต่ เขาก็เลยไม่กล้าได้แต่คิดอยู่ในใจว่า ถ้ามันมีโอกาสเป็นไปได้มันก็น่าจะดีนะแต่เขาก็เป็นคนที่ไง ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองจนเกินไปก็มองด้วยเหตุและผลว่าตัวเขามีความสมควรขนาดนั้นแล้วเหรอ แล้วอยู่ในสถานะที่ว่า คุณควรจะมองเขาได้แล้วเหรออะไรประมาณนี้นะ เขา มีสองอารมณ์มาแหละ ใจหนึ่งก็กังวลใจหนึ่งก็อยากที่จะขอความสัมพันธ์ อยากที่จะพูด ให้คุณได้รู้ ว่าเขาชอบคุณนะชอบคุณอยากที่จะไปต่อกับคุณหรืออยากได้คบกับคุณ เขาอะตัดสินใจ ที่จะเริ่มต้นกับคุณนะคะ เมื่อเร็วๆนี้เองเท่าที่ดูอะไม่น่าจะเกิน1อาทิตย์ที่ผ่านมา จากที่ว่าคุณอาจจะคิดว่า คนคนนี้เนี่ย ไม่มีทางที่จะมาขอความสัมพันธ์จากคุณ แต่คุณไม่ได้รู้หรอกว่าช่วงที่เขานิ่งหรือหายไปเนี่ย เขามีการคิดเรื่องคุณมาโดยตลอด แต่มันใช่เรื่องไหมที่เขาจะต้องมาพูดเขาคิดแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่อง เพียงแต่ว่าใจเขาอะมีความรู้สึกว่านึกอยู่ในใจอะ อยากให้คุณรอเขาสักหน่อยได้ไหม รอให้เขาพร้อมกว่านี้อะรอให้เขามั่นใจตัวเองมากกว่านี้เขายอมรับนะว่าเขาอะ อาจจะเป็นคนที่ไม่กล้า แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีวันนั้นแต่ขอเวลาให้เขา มีความมั่นใจมากกว่านี้อีกสักหน่อยได้ไหมใจเขาอะมีความรู้สึก อยากให้คุณรอนะ รอเขาหน่อย จะไม่จะหรอก เขาอะคิดที่จะทำเลยอะ จะไม่จะแล้วก็ไอ้คำว่าจะคือจะและไม่ทำแต่อันนี้คือจะแล้วจะทำนะเพราะว่าไพ่เนี้ยก็คือการ take action จะแล้วจะทำ เพราะอันเนี้ยคิดว่ามันก็เยอะในระดับที่เขามั่นใจได้แล้วแหละ เนี่ย จะมาแบบมั่นใจเลยอะ แล้วคุณคอยดูแล้วกันว่าจะมาในลักษณะแบบไหนเท่าที่เห็นนะคะมันเป็นแบบนี้ทีนี้มาดูส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นของคุณ ใจคุณบอกว่าพอ เพราะอะไรอะคะ ทำไมใจคุณถึงบอกว่าพอ มันเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณอาจจะเคยรอเขาคนนี้ก็ได้ เขาได้เดินออกจากความสัมพันธ์ไป เคยเดินออกไปแล้วไปสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเป็นถึง The Emperor แล้วมีความทะนงตัวเอง มีความพร้อม มันมีช่วงได้ห่างหายกันไปนั่นแหละนะแล้วก็มีการที่ว่า หวนกลับมานี่คือการหวนกลับมานะไม่ใช่ว่าเป็นครั้งแรก อาจจะเป็นครั้งที่1ครั้งที่2ก็ได้ที่เป็นแบบนี้แล้วเขาหวนกลับมานะคะใน part เนี่ยหวนกลับมาเพื่อไง มันเป็นช่วงที่คุณดูดีมาก คุณเป็นถึง The Empress คุณน่าจะมีความอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยคุณเป็น The Star แต่ตอนนี้เนี่ยแค่ The Star นั่นคือรูปร่างหน้าตา หรือภาพที่เขาเห็นในสื่อโซเชียลหรือเป็นที่ยอมรับของสังคมแต่ คำว่า The Empress เนี่ยก็คือ มีการพัฒนาในด้านตัวตนของคุณไม่ว่าจะเป็นความคิด ด้านจิตใจแล้วก็ความพร้อมศักยภาพต่างๆของคุณน่ะ มันได้มีมากขึ้นมามากมาย จนกระทั่งทำให้ตัวเขาเนี่ย รู้สึกว่า คุณน่ะ ต้องมีความชัดเจน ต้องมีความชัดเจนกับเขาบ้างไม่ใช่ว่าจะให้แต่เขารอฝ่ายเดียว หรือว่าคุณจะต้องรอเขาฝ่ายเดียวให้เขามาชัดเจนกับคุณในเมื่อศักยภาพมันก็พอๆกันป่ะเขาก็ The Emperor คุณก็ The Empress แล้วก็สมัยนี้เนี่ย เขาก็คิดว่า เขาเรียกว่าไงอะ ความเท่าเทียมกันมันมีเสมอกัน เพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณเปิด ใจบ้างหรือว่า มีสัญญาณบางอย่างให้เขาได้รู้หน่อยได้ไหมว่า ถ้าเขาจะมาบอกความสัมพันธ์กับคุณอ่ะเขาจะไม่เสียหน้า แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะได้ความสัมพันธ์นี้ มันจะมีวันนั้นน่ะ วันที่ทั้งคู่อ่ะน่าจะคิดว่า จะต้องมีวันที่สดใสแล้วก็มีวันที่ เริ่มต้นใหม่คุณก็แอบคิดแบบนั้นเช่นกัน แต่คุณคิดและคุณหยุดอยู่กับที่คล้ายๆกับว่าก่อนหน้านั้นน่ะคุณอาจจะ มีความกระตือรือร้นมากกว่านี้ เฝ้ารอ The Sun เนี่ยแต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่มา ก็เลยมีความรู้สึกว่า ตอนนี้ขอรักตัวเองก่อน ขอรักตัวเอง ขอเคลียร์กับไอ้สิ่งที่มันสับสนอยู่ในหัวก่อนได้ไหมว่ามันคืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยมันคืออะไร อยู่ๆมันไม่เคยที่จะมีอะไรให้เข้ามาได้มั่นใจหรือได้ชัดเจนหรือได้สัมผัสได้ว่าคนคนนี้ชอบคุณหรือคิดยังไงกับคุณแล้วอยู่ๆก็จะมาเป็นห่วงอยู่ๆก็จะกลับมาอยู่ๆก็จะมาให้คุณแสดงออกให้เขาได้รับทราบบ้างว่าคุณชอบเขาหรืออะไรเพื่อเขาจะได้มั่นใจและเขาจะมาขอโอกาสจากคุณคุณมองว่า มันไม่ใช่แล้วแหละเพราะที่ผ่านมาตัวคุณน่ะ อดทนกับความสัมพันธ์นี้มาพอสมควรแล้วก็จนทำให้คุณน่ะ เบี่ยงเบนความสนใจไปทำในด้านอื่น จนคุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องความรักเป็นรองมาแล้วแต่ด้านความสำเร็จน่ะน่าจะมาเป็นที่หนึ่ง เพราะคุณ รักตัวเองมากคุณมีความอดทนคุณมีความแข็งแกร่งคุณนึกถึงด้านครอบครัวของคุณความเป็นอยู่ ความอุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณเพราะว่า ในเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะผิดหวังดีใจเสียใจไม่ว่าจากเขาหรือจากใครครอบครัวไม่เคยทิ้งคุณเลย ในวันที่เขาเดินห่างไปอ่ะเพื่อไปทำหน้าที่ของเขาอ่ะ ตอนนั้นอ่ะคุณอาจจะแบบอยู่ในช่วงเวิ้งว้างแล้วก็แบบไม่เหลือ คุณมีความรู้สึกไม่เหลือ แล้วยังไงอ่ะคุณก็ ใช้ช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่หรืออะไรเนี่ย อดทนมาตลอดกว่ามันจะผ่านช่วงนั้นมาได้อ่ะ มันก็ทรมานพอสมควรเพียงแต่คุณไม่สามารถพูดกับใครได้ไง จะรอว่า จริงๆคุณก็อยาก ได้ความมั่นคงจากเขาเหมือนกันนั่นแหละนะเท่าที่ดูอ่ะ เพราะคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาคนนี้แหละเหมาะที่จะเป็นพ่อของลูกคุณ เหมาะจะเป็นคนในชีวิตของคุณนั่นเหมือนกัน แต่มันเป็นเพราะว่าตัวเขาอ่ะมันทำให้คุณได้เกิดความไม่มั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาหรืออะไรมันไม่เคยมีตรงไหนบ่งบอกเลยว่า เขาอยากที่จะมั่นคงกับคุณหรือคุณได้คิดไปเอง คุณก็เลยพยายามที่จะ เนี่ยเดินทางไปไหนอ่ะแต่ก่อนคุณก็นั่งรอแต่ไลน์เขานั่งรอแต่การโทรของเขาหรือนั่งรอวันเวลาเมื่อไหร่เขาจะมาหาคุณแล้วก็คิดแผนว่าจะได้ไปไหนด้วยกัน วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าก็ยังไม่เห็นมีเลย จนคุณถอดใจแล้วคุณหมดใจที่จะคิดเรื่องนี้แหละคือคล้ายๆกับว่า ชาตินี้ฉันก็คงเป็นแบบนี้แหละ ก็คงไม่มีหวังแล้วจะให้ไปหาคนอื่นนอกจากเขาคุณก็ไม่หาด้วยมันเป็นแบบนี้เพราะใจมันปักไปแล้วไง ถึงไม่ได้มาก็ต้องทนอยู่ให้ได้ แต่จริงๆใจก็ยังรอนั่นแหละแต่รอแบบ ไม่มีความหวังอะ รอแบบรอไปอย่างนั้นแหละ รอเพื่อว่า ให้อะไรต่างๆมันดีขึ้นมากกว่า แต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวเขาแล้วไงที่คุณได้รอเหมือนแต่ก่อน เพราะใจคุณบอกว่า จะไม่รอ เพราะพอรอแล้วคุณคิดมากคุณมีความกังวล คุณมีความสับสนแล้วคุณก็บางครั้งก็แอบน้อยใจด้วยว่า คุณยังดีไม่พอเหรอ หรือยังไง หรือว่า ต่อให้มันดีให้ตายขนาดไหนถ้าเขาไม่ชอบก็คือเขาไม่ชอบ เขายังปักใจกับใครคนเก่าๆของเขา คุณไม่สามารถที่จะ ทำให้คนคนนี้รักได้เลย แล้วคุณผิดอะไรคุณก็คิด คุณผิดอะไร คุณก็อาจจะไม่ผิดหรอกแต่คุณมีความรู้สึกว่า คนคนนี้ ใจเขาคงไปกับพร้อมกับคนเก่าแล้วแหละคงไม่มีวันละ คุณก็ได้แต่คิดว่า ถ้าเขามันไม่ใช่คู่ก็ต้องคงต้องปล่อยเขาไปนั่นแหละ แล้วเราก็ยังไงเราก็ต้องอยู่ของเราเพื่อวันข้างหน้าของเรา ถ้าเขาใช่คู่ของเราเขาก็จะได้เข้ามาแต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ พยายามแค่ไหนมันก็คงไม่ได้หรอก ไม่ว่าจะใช้กฎอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งแรงดึงดูด ก็อาจจะต้านคนคนนี้ไว้ไม่ไหว เพราะเขาไม่ได้มีทีท่าอะไรสำหรับคุณคุณก็เลยคิดว่า ความรักครั้งนี้มันเป็นแค่คาร์มิกหรือเปล่ามันเป็นแค่เจ้ากรรมนายเวรไหม ที่มาเพื่อชดใช้กันหรือว่าเป็นแค่คู่จร เพราะคนเรามันมีได้ตั้งหลายคู่และสักวันหนึ่งมันก็ต้องผ่านพ้นไปเหมือนกับ ใครๆที่ผ่านมาในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณผิดหวัง เข้าใจว่าตัวคุณน่ะน่าจะเจอเรื่องผิดหวังมาเยอะจนกระทั่งว่า ใจมันไม่เหลือ ที่จะต้องเจ็บให้กับใครอีกแล้วอ่ะคุณไม่พร้อมที่จะเจ็บให้กับใครอีกแล้วคุณเจ็บมามากมายซะเหลือเกิน คุณจะไม่เหลือเนื้อที่ตรงนั้นเพื่อรองรับความเจ็บ รองรับรักสามเศร้าหรืออะไรใดๆ ต่อให้รักให้ตายทำให้ดีแค่ตายถ้ามันไม่ใช่ คนที่จะเสียใจก็คือตัวคุณคุณรู้อย่างนี้มาโดยตลอดในช่วงเวลาที่เขาห่างหายไป แล้วมันก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลย กลายเป็นคนที่ยอมรับกับความเป็นจริงคุณอาจจะอยู่ในราศีตุลก็ได้ ยอมรับความเป็นจริงของสัจธรรมของโลก ไม่ รออะไรทั้งหมดทั้งสิ้น แต่จะทำชีวิตในสิ่งที่เหลือเนี่ย ในเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ในทุกๆอย่างและก็ในทุกๆสิ่งที่คุณอยากจะทำ มันน่าจะดีกว่า ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยแม้วันที่เขาจะกลับมา เมื่อเขารู้ซึ้งว่าเขาอยากจะมอบอะไรให้คุณน่ะ แต่มันคือ มันนานเกินที่ คุณจะยอมรับได้ใจคุณมันต้านไปแล้วอะใจคุณมันพอแล้วอะ ใจคุณไม่อยากที่จะรับและใจคุณอยากเก็บไว้กับตัวเองแบบเนี้ย เพราะในชีวิตคุณมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ให้ได้เข้ามาคิดจนไม่มีเวลาที่จะคิดเรื่องเขาหรือเนื้อที่เผื่อไว้การเสียใจอะไรใดๆแล้วนะคะ คุณก็คิดว่าทุกการจบมันจะมีการเริ่มต้นใหม่เสมอชีวิตคุณอ่ะมันจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย บางครั้งสิ่งที่คุณอยากได้มันไม่ได้อะไรที่คุณไม่อยากได้คุณมักจะได้ ทีนี้คุณจะเป็นคนที่เลือกบ้างแล้ว เลือกในสิ่งที่คุณอยากจะได้และคือสิ่งที่คุณอยากจะทำนั่นก็คืออนาคตของคุณ สิ่งที่คุณตั้งใจจะทำและความมั่นคงของตัวคุณ ไพ่หมดแล้ว อ่ะ ไพ่นางฟ้ามาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการ reconciliation นะคะ คนเก่าๆจะกลับเข้ามา อาจจะเป็นเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ ที่คิดว่า เป็นคนเก่าๆ ตอนนี้เนี่ยก็ลองดูนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าในชีวิต เดี๋ยวเขาจะมีการกลับมานะคะ คนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ ไม่ว่าเชื้อชาติศาสนาหรืออะไรใด ๆนะคะ คุณได้ผ่านช่วงการเรียนรู้และให้อภัยมาครบถ้วนแล้วนะคะ คุณทำได้ดี และครั้งต่อไปไม่ว่าเขาหรือถ้าไม่ใช่เขาอาจจะเป็นใครที่เป็นรักใหม่ของคุณนะคะ หลังจากที่คุณปรับเปลี่ยนพลังงานแล้วนะคะ คุณก็จะได้เจอสิ่งพวกนี้นะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย